มาส่งปุ๋ยบ้านพี่นุค่ะ หนาปงนะคะ
คนก้นกระเทียวไกลนะคะวะนะ
คนหนาปงใครสนใจพี่น้องคนไหนสนใจก็สั่งได้นะคะ สั่งบ้านพี่นุก็ได้ กล้องพี่นุ1 ตันนะคะวันนี้สีส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อ่ะพี่ดำกำลัง มุ่งใจ
มาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาเลย
อักหมดเลย
อักไปนู้นเออนะ โอ้มันจะไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเลยมัน
มันจังหวะ
ได้ได้
ได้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  ว้าวลุง
ตายเนาะ ตายเนาะ
เออตาหลง คนมายิกแล้ววันนี้
นี่ไม่ใจดาวบินมาขอดาวบินมา
เราวิ่งกันแกปลิ้น
ณนาปง ก็อีสั่งก็เชิญนะจ๊ะ <laughs> เชิญได้เลยนะคะ ตีบ้านพี่นุพี่นุซื้อน้ำยางสดมาสั่งได้เลย อุ้ยทองร้อน โน่นูคุณยกอุ้ยมาเลย โอเค
ได้เพลงค่ะ